เราไปจอดเทียบเรือทหารที่เขารออยู่ฉันจะอกแตกตายซะให้ได้ตอนนั้นก็ช่างยุ่งซะเหลือเกินฝนก็ตกเรือก็โคลง ไอ้ฉันมันก็เป็นโรคกลัวเรือกลัวแพอยู่แล้วซะด้วย พอพ่อเนื่องเขามากราบลาที่ตักจะลาข้ามเรือไป ฉันก็เลยปล่อยซะโฮใหญ่
อ้าว แล้วร้องไห้กลัวเรือหรือว่าร้องไห้รักลูกแล้วแม่คุณ
ก็ด้วยกันทั้งสองอย่างแหละค่ะคุณพี่ขา
โอ้
ฝ่ายพ่อเนื่องก็ไม่ฟังอีราค่าอีรมกราบพ่อแม่แล้วก็โดดข้ามเรือไปเลยข้าวของก็ไม่นำพาต้องส่งของกันชุลมุนใหญ่ เด็กสมัยนี้มันแปลกจะไปไหนมาไหนไม่เห็นมันห่วงข้าวห่วงของเห็นห่วงแต่ห่อของอยู่ห่อเดียวเท่านั้นนั่งกอดอยู่กับตัวตั้งแต่ออกจากกรุงเทพไปพอเปลี่ยนเรือก็ถือข้ามไปเองไม่ยอมให้ใครถือให้เขาว่าเป็นแพรเพลาะห่มนอนไม่รู้ว่าไปได้มาจากไหนเป็นห่วงเป็นใยซะจริงๆฉันก็นึกไม่ออกว่าพ่อเนื่องเขาเป็นคนขี้หนาวมาตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อเด็กๆเห็นขี้ร้อนจะตายไปห่มผ้าให้เท่าไหร่ก็ดิ้นหลุดหมดเลยค่ะ
เอา จะหัวเราะอะไรล่ะแม่ช้อย
หัวเราะจิ้งจกค่ะคุณอา
หัวเราะทำไม
ก็จิ้งจกหน้าตามันตลกดีนี่คะคุณอาขา
คนบ้า ดูเอาเถอะไม่รู้ไปเอาเชื้อบ้ามาจากไหนเมื่อไหร่จะโตเป็นผู้ใหญ่สักทีก็ไม่รู้นี่ดูหัวเราะจิ้งจกดูไม่เอาเถอะแม่ฉัน
เอามาจากชั้นกระมังคะ
อ้าว
บางทีฉันก็หัวเราะอยู่คนเดียวไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเหมือนกันล่ะค่ะ
เห็นจะจริง
อ้าว แม่พลอย เป็นอะไรไป
ช้อยนี่อะไรก็ไม่รู้พลอยเขานั่งของเขาอยู่ดีๆนะแหมร้องทักขึ้นมาฉันตกใจหมด
ก็ฉันเห็นว่าแม่พลอยเนี่ยเขาหยิบชายผ้าห่มขึ้นมาซับหน้าฉันก็ถามดูเผื่อแม่พลอยเขาไม่สบายเป็นอะไรไปฉันจะช่วยแก้ไขทันไงคะ
แม่พลอยถ้าช้อยมันกวนนักแล้วก็ทุบมันได้เลยนะฉันไม่ว่าอะไรหรอก
ดี
อ้าวแม่ เมื่อตอนเป็นเด็กก็หนุนให้คุณอาเนี่ยเคี่ยนฉันเดี๋ยวนี้ถึงก็หนุนให้แม่พลอยทุบฉันเอาซะแล้วฉันอยากจะรู้นักเชียวถ้าฉันตายไปขึ้นมาเนี่ยแม่จะว่ายังไง
ถ้าช้อยตายไปแม่ก็ยังมีพลอยอีกคนหนึ่งที่แม่รักเหมือนลูกในไส้ จะเสียก็อยู่ที่แม่จะมีลูกน้อยลงไปอีกคนนึงเท่านั้นเอง แต่จะว่ากันไปเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่มากพอที่จะให้แม่รักได้เลยเพราะความรักของแม่น่ะมีไว้ให้หลานที่จะเกิดต่อไปอีกมาก
เออแน่ ฉันก็เพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เอง ว่าฉันเกิดมีลูกแม่เดียวกันเพิ่มขึ้นมาอีกคนซะละ ไงพลอยเดี๋ยวนี้เราเป็นลูกแม่เดียวกันแล้วนะ
ช้อยก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องไปกันใหญ่แล้ว
อุ้ยตายจริงนี่ก็สมควรแก่เวลาที่ฉันต้องลากลับแล้วล่ะค่ะ
อ้าว
เอาไว้วันหน้าวันหลังฉันเห็นทีคงจะต้องมาเยี่ยมคุณพี่อีกบ่อยๆ
เสียดายกลับ
ลาแล้วนะแม่ กราบลาค่ะ
ตายจริงช้อยแม่เกือบลืมไปเพราะเนืองเขาฝากหนังสือให้แม่ช้อยฉบับหนึ่ง อยู่นี่เอง แม่ไปแล้วนะ
จ้ะแม่
เร็วๆสิช้อย พี่เนื่องเขียนมาว่ายังไงบ้าง
ยายช้อยขอให้ส่งซองนี้ให้แม่พลอยด้วยพี่มาถึงนครสวรรค์แล้วสบายดีเนื่อง จดหมายของฉันก็เห็นมีแต่เพียงเท่านี้เองแต่ของแม่พลอย บางทีอาจจะมีมากกว่านี้กระมัง
วันนั้นตลอดวัน พลอยรู้สึกว่าโลกมนุษย์นั้นช่างน่าอยู่เสียนี่กระไร จะมองดูสิ่งใดก็น่ารักน่าดูไปหมด แม้แต่คนที่เคยเห็นหน้ากันอยู่ทุกวัน ก็ดูรื่นเริง และสวยสดงดงามเกินกว่าปกติ พลอยทำการงานต่างๆในวันนั้นตามที่เคยทำมา แต่ทำด้วยความกระฉับกระเฉงและเบิกบาน จนหลายคนสังเกตเห็นแม้แต่องค์เสด็จ
วันนี้นางพลอยเขาไปกินอะไรมาเนี่ยฮะ หน้าตาผิวพรรณเนี่ยรู้สึกว่าจะดีกว่าทุกวันนะ แน่ช้อย เจ้านี่กำเริบขึ้นทุกวันนะฮะดูสิ นึกจะหัวเราะก็หัวเราะขึ้นมาเกินงาม เฮ้ยหามจริงๆเลยเราเนี่ยใครสั่งสอนเจ้าฮะ หรือว่าสาย
เปล่ามั้งคะ
เนี่ยนะ พอข้านึก ลำดับวงตระกูลของเจ้าขึ้นมาเนี่ยข้าก็อ่อนใจเหลือเกิน นึกขึ้นไปเนี่ยย้อนหลังกลับไปถึงชั้นทวดชั้นเทียดแต่ละคนเนี่ยก็มีนิสัยห่ามบ้างบ้าบ้างบอบ้าง กำเริบบ้าง เหมือนกันทุกคนเชียว ที่ข้าพูดถูกมะสาย
เห็นจะจริงมั้งคะ โบราณเขาว่าลูกไม้ย่อมหล่นไม่ไกลต้น หม่อมฉันและนางช้อยถึงได้เป็นอย่างนี้ละมั้งคะ
ก็เห็นจะจริงอย่างเจ้าว่าแหละนะ เชื้อแถวเนี่ยมันจะทิ้งกันไปไหน
มังคะ
เสด็จมังคะ หม่อมฉันได้ยินข้าหลวงตำหนักโน้นเขาลือกันว่า พระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จประพาสยุโรปก่อนสงกรานต์เป็นเรื่องจริงประการใดมังคะ
ข้าว่าเป็นข่าวเหลวไหลมากกว่า ข้าน่ะเข้าเฝ้าสมเด็จน่ะทุกวันที่บนข้าไม่เคยเห็นท่านรับสั่งเรื่องพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จเมืองยุโรปเลยสักครั้งเดียว แล้วเมืองยุโรปน่ะก็ไกลมาก ไกลอีกซีกโลกหนึ่งทีเดียวนะ แล้วก็ไม่มีธรรมเนียมด้วยว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินน่ะจะจากบ้านจากเมืองไปไกลถึงเพียงนั้นถ้าเป็นเมืองแขกหรือว่าเมืองมลายูก็พอจะเข้าใจเพราะว่าท่านน่ะก็เคยเสด็จมาแล้วข้าว่านะเป็นข่าวที่พวกนางบรรดาสาวๆทั้งหลายน่ะเขาปั้นขึ้นมาเพื่อให้คนน่ะเขาเห็นความดีความเด่นของตัวเองว่าตัวเองน่ะอยู่ใกล้ๆที่สูงๆแล้วก็ได้ล่วงรู้ข่าวนี้ก่อนใครๆ แต่ถ้าข่าวนี้เป็นจริงขึ้นมา ข้าก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะ ที่ท่านจะเสด็จจากบ้านจากเมืองไปไกลถึงเพียงนั้น
ถึงแม่พลอย ฉันมาถึงนครสวรรค์ได้หลายวันแล้ว ใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ถ้าจะให้ฉันพูดจริงๆว่าฉันมาถึงนครสวรรค์ได้อย่างไร ฉันก็เล่าไม่ถูก เพราะอาการนั้นเหมือนคนใจลอย เมื่อฉันลาแม่พลอยมาในวันนั้น ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ได้เอาหัวใจกลับมาด้วย ถ้าแม่พลอยไม่ได้ถือเอาหัวใจของฉันกลับเข้าวังไป มันก็คงจะตกเรี่ย เสียหายอยู่ที่หน้าประตูวังนั่นเอง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ขอให้แม่พลอยช่วยเมตตา ออกไปเก็บมาเสียกับตัว อย่าทิ้งหัวใจฉันไว้ให้คนเขาเหยียบเขาย่ำ ฉันจะไม่ลืมบุญคุณของแม่พลอยเลย ฉันมาเห็นเมืองนครสวรรค์แล้ว จึงได้รู้ตัวว่าผู้ใหญ่ท่านคิดถูก เพราะหัวเมืองนั้นแสนยากแสนลำบากผิดกับกรุงเทพ ผู้คนก็เป็นคนบ้านนอก พูดจากันไม่เข้าใจ